สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซุมุมซุหม่อง ซุบ่อนซุแกทั่วโลก บ่ว่าเมืองไทย บ่ว่าอิงแลนด์ บ่ว่าอเมริกา หรือว่าฮอลแลนด์ อันทั่วประเทศนั่นน่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์สบายสบายเนาะค่ะเนาะ ฝั่งอังกฤษเด้อค่ะเด้อ อากาศดีมื้อนี้ เดี๋ยวก็แดดจ้า เดี๋ยวก็บด ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่งตื่นจ้า กาแฟ ตื่นขึ้นมาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าให้สู่ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับยายเฮ็ดจั่งใดตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้ย ข้อยภูมิใจคือหยังตั๋วพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแต่งตัวงามๆ มานั่งหน้าจอเจาะเกาะ อยากสิอ่านข่าวบ่ อยากสิไปบ้านนั่นบ้านนี่บ่ เฮาก็เฮ็ดเอาตามใจฉันที่ฉันแฮปปี้จั่งซี้นะพี่น้อง เฮ็ดแล้วมีความสุข เฮ็ดโลดพี่น้อง ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยมีความสุข เฮาได้แบบว่า ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเฮ็ดโน่นเฮ็ดนั่นแล้วก็มานั่งหน้าจอ คือจั่งเฮาอ่านข่าว คือจั่งเฮาเป็นดารานี่ตั๋วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สำหรับมื้อวานนี่แวะเข้าไปบ้านนั่นบ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่านั่นล่ะ กฎ คือจั่งของยายนี่เนาะ คันไปเห็นยายแพ้แว่อยู่บ้านใดนั่น ปลูกต้นไม้ไว้ให้นั่นก็คือเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ไปเยี่ยมไปยามเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็รอผู้เพิ่นกลับมาจั่งซี้นะ คือจั่งยายแดงเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เด้พี่น้องนี่ เขียนไว้ ผู้ใด เฮาไปบ้านใดจั่งซี้ เฮาเขียนไว้ เฮาเขียนชื่อเพิ่นไว้ เฮาก็เฮ็ดหมายเลขไว้ อันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเยี่ยมบ้านนั่นเยี่ยมบ้านนี้ เพิ่นพาไปไหว้พระ ไปตกเบ็ด หรือว่าสิพาเข้าป่าบุดงหม่องใดก็ไปนำเพิ่นหมดจั่งซี้ เฮาก็ไปปลูกต้นไม้ไว้จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นกลับมา เฮาก็สิได้รู้ว่า เออ เพิ่นกลับมาหาเฮา เฮาไปปลูกต้นรักให้เพิ่น เพิ่นก็ปลูกต้นรักให้เฮาจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สิบ่ได้สับสนเนาะค่ะเนาะ สำหรับเฮาไปปลูกต้นรักไว้บ้านใด 2-3 มื้อแล้ว คันบ่เห็นเพิ่นตอบกลับมาจั่งซี้ ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ฮักเฮา เฮาก็เอาต้นไม้เฮาคืนมาจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แลกจิตแลกใจกัน อันใดมีความสุข หรือว่าอันใดเฮ็ดแล้ว ใจแลกใจกันไปแล้ว เที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้แล้วจั่งซี้ เฮามีความสุข เฮาเฮ็ดไปโลดพี่น้อง จั่งมื้อวานนี่ ไปก็หลายหม่องเด้พี่น้อง ข้อยไปเที่ยวหลายบ้านคือกัน เพิ่นพาเข้าป่าสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่แหน่จั่งซี้ ก็ไปนำเพิ่น ไปเก็บ ไปเห็นนำเพิ่น เพิ่นพาไปตกปลาแหน่ ได้ปลาโตใหญ่โตน้อยจั่งซี้ เฮาก็เห็นจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอาหารบ้านนั่นบ้านนี้ ยามเฮาบ่อยากข้าว เฮาเข้าไปยูทูบจั่งซี้พี่น้อง ไปเบิ่งบ้านนั่นบ้านนี้ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้เฮาอยากข้าวอยากน้ำจั่งซี้พี่น้อง ไปหานั่นหานี่มาเฮ็ดจั่งซี้นะ อันนั้นล่ะก็คือจั่งเฮาเฮ็ดแบบว่าให้เพลิดเพลิน ทั้งเฮาเฮ็ดแบบว่า สำหรับผู้ที่ใกล้สิถึง 1,000 ซับนะพี่น้อง สะกิดมา มาเว้ามาจา หรือว่ามาเที่ยวบ้านนี้ได้ สิไปดันให้พี่น้อง เฮาเป็นคนไทย เฮาก็ต้องฮักกัน ดันขึ้น เราจะกินปลาใหญ่ เราไม่กินปลาเล็กด้วยกันนะคะ เฮ็ดไปโลดพี่น้อง คือจั่งแต่ละมื้อนี่เนาะ จั่งยายแดงเนี่ย ไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่ กลับมาแล้วสิมาจดเด้ ซะว่าเข้าไปเนาะ ไปบ้านนั่น เพิ่นพาไปหม่องหั้นไปนี่ เพิ่นพาไปชมวิวหม่องหั้นหม่องนี่ สิเขียนเป็นรายชื่อไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็จดไว้เลย อันนั้นอันนี้ เพราะว่าสำหรับสิเบิ่งให้ทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับยายเบิ่งให้ทุกคลิป สิบ่ได้มีการเลย ขอไปยังเฮ็ดบ่ให้เบื่อว่าติ เฮาเปิดแล้วถิ่มไว้เลย เพราะว่ายายมีหลายเครื่องเนาะค่ะเนาะ เฮาเปิดไว้ เฮาถิ่มไว้เลย เฮาไปเฮ็ดโน่นนี่นั่น ล้างถ้วยล้างจาน บ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หรือว่ากิจปาถะของเฮากะว่าใกล้สิจบแล้ว เฮาก็จั่งค่อยมาคอมเมนต์เพิ่น แล้วก็ปลูกต้นรักให้เพิ่นจั่งซี้นะ มันสิบ่เกิดอาการเบื่อ ถ้าเฮามานั่งจดจ่ออยู่สิเบิ่ง โอ๊ย ปานใดมันสิจบจ้ะเนาะ ปานใดมันสิไปไหนจ้ะเนาะ เฮาสิบ่มีความสุข เฮาสิกระวนกระวายใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือจั่งเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเขียนไว้เลยว่ามื้อหนึ่งนี่เป็นเท่าใดเนาะค่ะเนาะ นี่ยอดมัน ยอดเฮาเท่าใด เฮาไปหว่านต้นรักต้นกล้าไว้หม่องใดจั่งซี้นะ เฮาสิได้ฮู้ดูแลสู่ผู้สู่คนจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ คันเว้าเพียงแต่ว่า 10 กว่านาทีนี่ ทางช่องเพิ่นให้เฮามานี่ มันบ่สามารถสิเว้ารายละเอียดอิหยังได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เข้าใจกันเอาจั่งซี้ ถ้าไปเห็นหน้าแพ้แว่อยู่หม่องใดนั่น แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ข้อยไปเยี่ยมไปชมบ้านเจ้า ข้อยไปเบิ่ง เจ้าพาข้อยไปเบิ่งไส ข้อยก็ไปนำเจ้าแล้วนั่นน่ะพี่น้อง อันนี้มาบอกไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับช่องของยายแดงนี่สิบ่มีเป็นตัวตนเนาะค่ะเนาะ บ่ตัวตนแบบใดวะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจั่งซี้ อยากกินก็กิน อยากนั่งก็นั่ง อยากไปไสก็ไป อยากเว้าก็เว้าจั่งซี้ ความสุขของข้อยก็คือ ตื่นขึ้นมา เฮาได้แต่งตัวงามๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง มาจ่มมนต์ให้สู่พี่สู่น้องฟัง ให้พวกเจ้าฮัก พวกเจ้าหลงข้อย นะจังงังของข้อย <coughs> อุ้ย เว้ามาแล้วข้อยก็ละอยากหัว พี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอกบั้นปลายชีวิต ตายวันตายพรุ่งบ่ฮู้ เฮ็ดความสุขไปโลด ฮ้าย มีแฮงเด้ ผู้ใดส่งซะมาแซ่บตายมันแท้ <laughs> ตื่นเช้าๆมาจั่งซี้กับบัดอากาศแบบนี้พี่น้อง ชื่นใจหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ออกกำลังกายไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เพื่อสุขภาพของเฮา ซุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็แฮ่งหลายเนาะ แล้วก็ได้ยินข่าวผู้นั้นตาย แล้วก็ได้ยินข่าวผู้นี้ป่วยจั่งซี้พี่น้อง เฮาแก่ตัวมาแล้ว เฮาก็ต้องหันมาหาสุขภาพร่างกายของเฮา อันใดดี อันใดนี่เฮาก็สรรหามาเนาะพี่น้องเนาะ ทำความไปดีไปโลดพี่น้อง ทำความดีไป อย่าไปเบียดเบียนกันจั่งซี้ ชีวิตเฮาก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ที่ข้อสำคัญที่เฮาสวยเสิร์ชเลิศยิ่งไว้พี่น้อง สวยไว้โลด ผัวเฮาเห็นนี่ก็ผัวเฮามัก ผัวเฮาอยากต่อยซั่นตั่ว ชีวิตหวานแหวว 20 ปีมานี่บ่เคยจางนะคะ ไม่เคยจางค่ะ ความรักของยายนี่หวานแหววตลอดค่ะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่คือจั่งมื้อนี้ก็สิไปเที่ยวอีกเด้อมื้อนี้ บอกไว้ก่อน มื้อนี้สิไปเที่ยวจัก 10 บ้าน 20 บ้าน จัก 20 หม่อง จั่งซี้พี่น้อง ถึงผลมันสิตอบรับออกมาจั่งใดก็ซ่างมัน เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขไปโลด เฮาไปเบิ่งในสิ่งที่เฮามักจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดแล้วมีความสุข นอนกินอิ่มนอนหลับ ตั้งแต่ผัดมาเฮ็ดยูทูบพี่น้องเอ้ย ข้อยลาวคิดว่า ยายแม่นมันค่ำเร็วตายมันเนาะ ยังไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้บ่หมดจั่งซี้นะ คันไปเห็นแพร่แว่หม่องใดแล้วก็อย่าลืมโลด อ๋อ รสกลมกล่อมแท้น้อ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เว้าจาหัวม่วนม่วนกันซื่อๆ นี่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันรีแลกซ์เนาะ ทุกคนก็นอนบ่ทันได้ตื่น เดี๋ยวก็เนี่ยแหละ ก็จะเริ่มทยอยตื่นกันลงมาแล้วล่ะ ได้ยินเสียงอยู่ บ้านพวกเจ้าเป็นจั่งใด อย่าลืมเว้าสู่กันฟังเด้อ ซุมุมซุหม่อง ซุแกซุบ่อน ทางใดฝนตกฟ้าฮ้อง ทางใดอันเห็ดออก ทางใดปลาโตใหญ่ ทางใดกินข้าวคำใหญ่ก็บอก ก็เล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าป๋ากัน สำหรับคน สำหรับยอดซับนี่นะ มันสิขึ้นขึ้นลงลง เฮาก็อย่าไปซีเรียสพี่น้องเนาะ เฮาคิดซะว่าเฮาได้บุญ เฮาไปหาเพิ่น เฮาไปปักต้นรักไว้แล้ว ไปแกกต้นดอกไม้ไว้หมดแล้วน่ะ คันดอกสีเหลืองแผ่แว่ละแม่นโลด เฮาใจแลกใจไปแล้วนั่น เพิ่นสิผลออกมาจั่งใด เพิ่นเฮ็ดกับเฮา อันเข้าๆ ออกๆ นั่นก็ซ่างเถาะ เฮาเฮ็ดไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าของแนวหมู่นี้มันบ่เจ็บบ่ปวดพี่น้อง มันบ่ได้เสียเงิน มีแต่เฮาสิได้เงิน อันคิดดีทำดีน่ะ เงินมันสิไหลมาเทมา อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้เฮาก็บ่มี พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คือว่าหั่นล่ะ เฮ้ย เว้าจาหัวม่วนๆ ตื่นขึ้นซื่อๆ ดอกพี่น้อง พอได้มากินกาแฟล้างหน้าไก่ มื้อนี้นี่ก็จักสิกินอิหยังพี่น้อง เอาอ่อมไก่ โอ้ย เอา เออ แม่น อ่อมหยังเหรอ ข้อยอ่อมอิหยัง ข้อยอ่อมหมูสามชั้นน่ะ เห็นบ่ เฒ่าแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังตั๊ว อ่อมหมูสามชั้นน่ะ ออกมาไว้หั่นล่ะพี่น้อง สองถุง จักหน่อยสิพากินข้าวคลิปต่อไป คลิปนี้ก็มาเว้าจาทักทายกันซื่อๆ พี่น้อง คลิปนี้น่ะ ตื่นขึ้นมาก็ทักทายกัน เดี๋ยวคลิปที่สองที่สามไปก็สิกินข้าวกินน้ำไปซื่อๆ นี่ล่ะ บ่มีหยังดอก แต่งตัวงามแล้วแบบว่า อู้ อยากออกกล้องจั่งซี้นะ พวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่ <laughs> ข่อยละม่วน สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปซั่นตั๊ว ไปอยู่ให้มันโศกมันเศร้าเฮ็ดหยัง ตั้งแต่โรคโควิดมาก็พอแฮงแล้ว อย่าไปโศกไปเศร้ามัน โอ้ย มีแฮงเด้ พี่น้องเอ้ย มื้อคืนน่ะข่อยฝันเห็นเลขสามตัว ผู้ใดอยากถืกก็ซื้อเอาเด้อ 611 พะนะ โอ้ย จั่งใดมาแต่ไสดอก บ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ โอเคล่ะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ อันนี้คือทักทายกันตอนเช้าซื่อๆ เด้อ เดี๋ยวสิมากินข้าวเว้าจาหัวม่วนกันอีกเนาะ ก็เอาเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาบอกกันซื่อๆ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อ